กับสำบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง สบายดีสุหม่องสุบ่อน พบกับช่องบ่าวดุ่ยคือเก่าป่าลุง มาพบพ้อกันต่อยามแลงป่าลุง บรรยากาศยามมื้อแลง มาไล่ควายไปผูกป่าลุง นี่ก็จะเป็นควายบ่าวดุ่ย บ่แม่นควายบ่าวดุ่ยนะควายในเรือนบ่าวดุ่ยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นควายของแม่ใหญ่หั้นแหละเนาะ มื้อนี้อาสามาไล่ไปผูกเองมื้อนี้ เพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่นยังบ่ได้มาแต่เวียกเพิ่นเนาะ เราก็เลยมาไล่ผูกก่อนเนาะ ยามมันค่ำยามมันมืด ยามบ่เห็นหุ่งเนาะ มาผูกควายยามมื้อแลงป่าลุง บรรยากาศ ตะเว็นลับขอบฟ้า สู่พื้นดินก็แบบใกล้สิค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สิต้อนขึ้นเมือเข้าอยู่เรือนเนาะ เพราะเข้าอั่นทางนี้บ่ได้ ทางนี้เพราะว่าเราอัดดีเนาะบ่อยากม้าง เพราะว่าอัดดีแล้ว เราม้างแล้วมันสิเป็นแนวใหม่เนาะ เราย้านมันอัดบ่ดีคือเก่า ก็เลยต้องได้ไล่เข้าเมืออยู่ประตูอยู่เรือนพู้นเนาะ ก็สิมีอยู่ควายเผือกสามตัว บ้านเราเอิ้นควายดอน บรรยากาศ นี่ก็สิเป็นหนองเขาเจ้าเนาะ บ่แม่นหนองบ่าวดุ่ยดอก นี่ก็มาฮอดหัวนาแล้วเนาะ ก็ ก็สิไล่เข้าฮั้วเลยเนาะบัดนี้ เพราะว่าประตูฮั้วเราอยู่เทิงเทิงพู้น นี่ก็สิเป็นงัวเราเนาะ เรายังบ่ทันได้ผูกซ้ำ แต่ว่ามาไล่เอา มาไล่เอาควายก่อน ก็เลยว่าสิเลยไปผูกงัว นี่ก็ สิฮอด ทางเข้าเนาะ แล้วก็พอดี เลาะชม บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศบ้านบ้าน แบบบ้านบ้านหั้นนะ บ้านนอกบ้านนา โดยรอบรอบมีแต่ทุ่งนา ท่งนา ท่งนาเนาะ บ้านเราเอิ้นท่งนา ขออนุญาตอัดประตูก่อนเด้อป่าลุง สวัสดีอีกรอบป่าลุง ก็ มาแวะผูกงัวก่อนเนาะ งัวเราก็สินอนเบิดแหละ บรรยากาศยามมื้อแลง เริ่มหนาวแล้วป่าลุง มื้อ บัดกลางวันผัดร้อน บัดค่ำมาผัดหนาวคือเก่าอีกแล้ว ตอนนี้เราก็สิมาผูกงัวเลยเนาะ เอ้าหมอนี่ อ้าวเลยโมน เสร็จสิ้นกับการผูกงัวเนาะ เดี๋ยวสิลงไปผูกควาย พอควายเฮาลงไปลักเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มาเบิ่งกันเลย เฮาก็สิมาทำการผูกควายเลยเนาะ มันค่ำแล้ว บ่เอาหลายใหญ่ห้าง เจ็บคอว่าซะ สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยปะลุง ยามมื้อแลง มืดแล้ว มื้อแลงจนมืดเนาะ นี่มืดก็มืดอีหลีบัดนี้ จากลากันเพียงส่ำนี้ปะลุง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวดุ่ยปะลุง สบายดี